พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.นะครับ นำกำลังเข้าไป จับกุมตัวแล้วฮะ นายชุติเดชทองอยู่หรือว่าครูเทียมอายุ 60 ปี ที่เราหลายคนรู้จักกันนะฮะว่าเป็น commentator ในรายการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยหลายๆรายการถือว่าเป็นคนบันเทิงคนหนึ่งแหละนะที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะครับ เนี่ยก็บิ๊กโจ๊กไปเอง บิ๊กโจ๊กก็บอกว่ากรณีนี้เมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมาผู้ปกครองเนี่ย ได้พา นายเอนามสมมุติอายุ 16 ปีไปแจ้งความนะครับกับพนักงานสอบสวนสภ.จักราชจังหวัดนครราชสีมาว่าถูกครูเทียมเนี่ยพาไปกระทำอนาจารที่บ้านพักในตำบล ยายแย้มวัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์คือภูมิลำเนาน้องเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยเขาอยู่ที่โคราช แต่ว่าสถานที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะที่ถูกล่วงละเมิดเนี่ยอยู่ที่บุรีรัมย์
ค่ะ
จากการสืบสวนเนี่ยนะครับทราบว่า นายเอเนี่ยนะครับเด็กชายเออายุ 16เนี่ยเป็นนักเรียนแล้วก็อยู่ในวงดนตรีของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ได้รู้จักและติดต่อกับครูเทียมเนื่องจากเห็นว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงและมีความน่าเชื่อถือต่อมาเมื่อวันที่ 16 กันยายน 2565 น้องเอเนี่ยได้นัดหมายกับครูเทียมครูเทียมบอกว่าจะมารับที่บ้านนะฮะในพื้นที่อำเภอจักราชนครราชสีมาเพื่อพาไปศึกษางานและจะหางานให้ทำว่าอย่างนั้นนะฮะ สุดท้ายพาไปที่ ห้องพักบ้านพักของครูเทียม มีการกระทำอนาจารโดยการกอดจูบ ใช้มือจับอวัยวะเพศของผู้เสียหาย และพยายามซุกใบหน้าเข้าไปที่หว่างขา อันนี้คือที่น้องเขาให้การนะฮะแต่ผู้เสียหายเขาขัดขืนไม่สามารถทำอะไรได้
ค่ะ
สุดท้ายครูเทียมพาผู้เสียหายไปส่งที่บ้าน แล้วก็น้องเอเนี่ยก็เลยแจ้งให้ผู้ปกครองทราบพอผู้ปกครองทราบเขาก็ไปแจ้งตำรวจ นี่แหละคือที่มาสุดท้ายตำรวจเนี่ยก็รวบรวมพยานหลักฐานนะครับไปตรวจค้นที่ห้องพักของครูเทียมในจุดเกิดเหตุที่บุรีรัมย์ เนี่ยคือเข้าไปเก็บหลักฐานแล้วก็ไปเจอครูเทียมที่บ้านนะครับเบื้องต้น สิ่งที่คนอยากฟัง ครูเทียมยอมรับว่ากระทำจริง แต่มีแต่นะฮะแต่ทำไปเพราะรักลูกศิษย์รายนี้มากและรักเหมือนลูก
อืม
งงเนี่ยผมงงการที่รัก เด็กคนหนึ่งเหมือนลูก แล้วไปจับอวัยวะเพศเขาทำไม งงนะฮะเนี่ย บิ๊กโจ๊กก็บอกว่า พนักงานสอบสวนเนี่ยสรุปสำนวนมีความเห็นสั่งฟ้องนะครับเสนอพนักงานอัยการและพนักงานอัยการมีความเห็นส่งฟ้องต่อศาลจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมาและตอนนี้ผู้ต้องหาก็คือ อยู่ในระหว่างการปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นศาลแล้วก็จะนัดทั้งสองฝ่ายมาสืบพยานอีกครั้งในชั้นศาลวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 ที่จะถึงนี้ฟังเสียงบิ๊กโจ๊กดูครับ
กรณีของครูเทียมนะครับจากการที่คุณพ่อคุณแม่นะครับพาน้องเข้ามาแจ้งความนะครับ ต่อพนักงานสอบสวนนะครับนะทั้งผมและท่านผู้จัดการท่านผู้การให้ความสำคัญผู้กับสภ.ท้องที่นะครับนะตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับณวันนี้สำนวนจะเห็นได้ชัดเจนว่าเรามีการดำเนินคดีอย่างรวดเร็วนะครับนะมีการจับกุมขอมาต่อศาลออกหมายจับนะแล้วจับกุมนะศาลก็เห็นด้วยว่าพยานหลักฐานเพียงพอนะครับแล้ววันนี้การทำงานรวดเร็วนะครับเราใช้เวลาแค่เดือนกว่าๆเองนะครับนะในการที่สรุปสำนวนการสอบสวนแล้ววันนี้พนักงานอัยการก็มีความเห็นสั่งคดีฟ้องต่อศาลแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญที่ต้องดำเนินการต่อไปคือเรื่องเงินเยียวยาต่างๆตามสิทธิ์นะครับแล้วก็ขั้นตอนการ นำเด็กนะครับให้มีความอุ่นใจเชื่อมั่นนะครับโดยสถาบันครอบครัวนะครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์บ้านเด็กนะองค์กรเครือข่ายต่างๆนะครับวันนี้ในส่วนของข้อหาที่แจ้งกับครูเทียมไปนะครับก็มี3ข้อหา1ข้อหาแรก1พรากเด็กไปจากบิดามารดานะครับการใช้กลอุบายเพื่อ บังคับนะเพื่อประทุษร้ายนะเพื่อกระทำอนาจาร ต่อเด็กนะครับและรวมถึงอีกข้อหาหนึ่งคือเรื่อง การ กระทำอนาจารต่อเด็กนะครับโดยการจูบใช้มือจับอวัยวะเพศของเด็กนะครับนะซุกไปพยายามซุกใบหน้าเข้าไปที่หว่างขาของเด็กต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเหล่านี้เนี่ยเราได้มีการแจ้งข้อหาเพียง3ฐานความผิดด้วยกันนะแต่ฐานความผิดที่หนักสุดสำหรับครูเทียมนะครับนะก็คือการพรากเด็กนะซึ่งอายุต่ำกว่า16 ปีนะไปเสียจากบิดามารดานะเพื่อการอนาจารนะครับอันนี้เป็นข้อหาหนักแต่โทษจำคุกไม่เกิน15 ปีนะครับสูงสุด15 ปีนะครับ
ตอนนี้ตำรวจได้แจ้ง 3 ข้อหาหนักกับครูเทียมไปแล้วนะคะ ก็จะมีพรากผู้เยาว์อายุกว่า 15 ปี แต่ไม่เกิน 18 ปีไปเสียจากบิดามารดาเพื่อการอนาจารพาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารโดยใช้อุบายหลอกลวงขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้าย ใช้อำนาจในการกระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่า 15 ปีโดยขู่เข็น โดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ อันนี้คือเป็น 3 ข้อหาหนักนะคะ ทีนี้เนี่ยทางผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปค่ะ ไปพบกับชาวบ้านในพื้นที่อำเภอจักราชนะคะ ซึ่งก็เป็นแฟนคลับของครูเทียมด้วย เขาก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าจริงๆตัวเขาเองเนี่ยเขาติดตามครูเทียมมานาน ติดตามมาทุกรายการเลยนะคะ พอได้ยินข่าวครั้งแรกตอนแรกเนี่ยไม่เชื่อเลยนะ เพราะครูเทียมไม่เคยมีข่าวเสียหาย แต่เชื่อว่าหลังจากนี้น่าจะมีผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือในวงการเป็นอย่างมากนะคะ
ไม่น่าจะเป็นไปได้เลย
อืม
ระดับขนาดนี้แล้วเนี่ย ไม่น่าเลย
อืม อืม
นะ
เชื่อไหมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จริงผมไม่เชื่อเลยแต่ถ้าไม่ได้เห็นในคลิปในดูนี่ไม่เชื่อเลย
อืม
ผมไม่เคยเห็นข่าวแกสักที
อืมไม่เคยมีข่าวเรื่องเสื่อมเสียใช่ไหมครับ
ไม่มี
ครับ
แต่ทางอื่นยังไม่รู้หรอกนะแต่ก็ดูแกว่าแกเป็นเชิงผู้หญิงอะ
อืม
เชิงผู้หญิงชอบผู้ชาย
อืมแต่เราก็ไม่คิดว่าจะทำถึงขนาดนี้
ไม่คิดเลย
อืม
ไม่รู้นะ
เสียใจไหมฮะในฐานะแฟนคลับคนนึงเนี่ย
โอ้โห ก็เสียใจดีครับแล้วมันในวงการมันเน่าเฟะไปหมดเลยครับ
<laughs> อืมมัน
แล้วยังไปเชื่อถือใครล่ะ
อืม มันทำให้วงการเสื่อมเสียใช่ไหม
เสี่ยงดีครับเสี่ยง
อืม
ผมเชื่อนะว่าเด็กคนนี้มันกล้าพูดนะ
อืม
ถ้าไม่กล้าพูดวันนี้ก็จะปล่อยลอยลำไปแล้ว
อืม
ก็ไม่มีข่าวมีข่าวอะไรแบบนี้
อืมก็จะเรื่องก็จะเงียบไป
ก็จะเงียบ
อืม
พ่อแม่เขาคงไม่ยอมหรอกโลกเขาตึงขนาดนี้
อืมอืม
คือต้องหักไปคนละข้างนั่นแหละเอาพูดง่ายเถอะ
อืมอืมเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนั่นนะ
ที่สุดเลย
อืม
ไม่น่า
แล้วก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมฮะมีข่าวว่าครูเทียมเนี่ยเข้าไปถือศีลปฏิบัติธรรมที่บ้านเกิดที่สำนักสงฆ์พระพุทธบาทศิลา ภูฟ้าม่านที่บุรีรัมย์ บวชอยู่หลายวันนะฮะถือศีลอยู่แล้วก็สิ้นสุดเมื่อวันที่1มกราคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวก็เลยไปที่ สำนักสงฆ์แห่งนี้นะฮะ เป็นที่ที่ครูเทียมเนี่ยไปปฏิบัติธรรมไปเจอกับ นางสาวเอเป็นลูกศิษย์ของวัด ภูฟ้าม่าน ตกลงชื่อวัดอะไรก็ไม่รู้นะฮะบรรทัดแรกภูฟ้าม่านบรรทัดที่2ภูม่านฟ้าแต่ว่าอยู่ที่ตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรองบุรีรัมย์นะซึ่งนางสาวเอเนี่ยบอกว่าปกติครูเทียมเนี่ยมักจะไปทำบุญที่วัดนี้เป็นประจำนะครับส่วนตัวไม่ได้สนใจเพราะว่าไม่แน่ชัดว่าครูเทียมเนี่ยทำจริงหรือไม่เขาว่าอย่างนี้แต่ว่าจากข่าวตอนแรกที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยบิ๊กโจ๊กก็บอกแล้วว่าเขายอมรับ แต่ว่ารักเหมือนลูกอ่ะลองฟังเสียงลูกศิษย์คนนี้ดูฮะ
ก็ขับรถมาไหว้หลวงปู่แล้วก็มากวาดลาน
อืม
วัดทำความสะอาดค่ะ
อืม นานไหมครับ
แล้วก็ช่วงเช้าก็คือเขาจะมาใส่บาตร
อืมประจำไหม
ค่ะ ก็มาทุกวันค่ะ
ตั้ง เริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เท่าที่พี่ทราบนะครับ
อุ๊ยก่อนปีใหม่
ประมาณวันที่เท่าไหร่ครับ
ก่อนปีใหม่ค่ะ
ประมาณวันที่เท่าไหร่
จำไม่ได้อะค่ะ <chuckles> เพราะว่า
อืมแล้วมีสีหน้าไงบ้าง
คนเข้ามาเยอะ ทีนี้คือมาเขาใส่แมสอะเราก็ไม่ได้สังเกต
ได้คุยกันไหมครับ
<chuckles> ไม่ได้คุยค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็มาปฏิบัติธรรมเหมือนคนทั่วไป
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก่อนนี้ล่ะคะเขาเคยมาไหมคะหมายถึงว่าปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยหลายๆปีที่ผ่านมาเคยมาที่นี่เป็นประจำไหมคะ
อ๋อมาเป็นประจำค่ะ
อ๋อก็คือเหมือนเป็นลูกศิษย์ที่นี่
ใช่ค่ะ ก็พอจะทราบแต่ว่าคือตรงนี้เราก็ไม่ได้สนใจอะไรเนาะแต่ว่าในเรื่องแง่ของความเป็นจริงเนี่ยคือเราก็ไม่รู้ไงว่ามันจริงหรือไม่จริงเราก็ต้องมองแบบมองสองด้านค่ะก็
เนี่ยคนเขาเรียกว่าคนที่เคยรู้จักก็อาจจะไม่เชื่อเนาะแต่ว่าก็ต้องว่ากันไปตาม
ค่ะ
พยานหลักฐานซึ่งเบื้องต้นนะอย่างที่บอกนั่นแหละที่บิ๊กโจ๊กให้ข่าวก็คือว่าครูเทียมเขายอมรับ
อืม อะ
แต่ก็พอมันเห็นก็นั่นแหละก็ตกใจจริงๆแหละอะใช่ไหมล่ะเห็นข่าวนี้ตอนแรกใช่ไหมพาดหัวขึ้นมาปุ๊บครูเทียมถูกจับอะไรเงี้ยล่วงละเมิดทางเพศ
ค่ะ เออว่าไปอนาจารเด็กชายอะ
เด็กชาย16อย่างเงี้ย เพราะว่าแกก็อยู่ในวงการมานาน
ค่ะ